นั่งฟังธรรมก็เป็นการปฏิบัติธรรมปฏิบัติธรรมไม่จําเป็นจะต้องไปเดินจงกรมนั่งสมาธิอย่างเดียวระองบอกว่าผู้ใดเนี่ยตั้งใจเงียโสลงสดับใครตั้งใจเงียโสลงสดับนิวรณ์ห้าจะดับเมื่อนิวรณ์ห้าดับโพชฌงเจ็ดจะบริบูรจิตจะหลุดพ้นจากอาสวะนี่คือขั้นตอนของการนั่งฟังธรรมแล้วจิตหลุดพ้น ดังนั้นคนในครั้งพุทธการเขาจึงอยากฟังพุทธวจนะอยากฟังคําที่ออกจากปากพระศาสดาเพราะเขาเชื่อว่าคําพระศาสดาจะทําให้เขาบารรลุธรรมได้เขาจึงวิ่งหาไปฟังธรรมนดังนั้นการวิ่งหาฟังธรรมต้องฟังธรรมพระศาสดาและพระศาสดาบอกธรรมะของพระองค์เนี่ยคือกระแสแห่งธรรมเพราะกระแสแห่งธรรมย่อมถูกต้องบุคคลใครเล่าจะพึงรู้ได้นอกจากตถาคตถ้า พระธรรมของพปรองเนี่ยพุทธวจนะจริงๆแล้วถูกต้องบุคคลทางโสตะทางหูเนี่ยไม่มีใครรู้ได้หรอกว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรขึ้นในตัวบุคคลนี้นอกจากพระพุทธเจ้าเพราะแต่ละคนเนี่ยมีอินทรีย์อ่อนแก่ไม่เท่ากันสร้างบุญกุศลบุญกรรมในสังสารัตลอดมาเนี่ยไม่เท่ากันพระพุทธเจ้าเท่านั้นผู้เดียวที่จะทราบบางคนเลิกเล่า บางคนเลิกยาเสพติดภายในคืนเดียวยมผู้หญิงที่อังกฤษจเจริญอาณาปานสติเป็นทั้งผู้ขายผู้เสพคืนเดียวเลิกเลยหักดิบด้วยอาณาปานสติ5ปีตั้งใจว่าจะมาที่วัดเพื่อมาประกาศสิ่งนี้แล้วเขาก็ทำได้นั้นหลายคนได้ผลจากพระธรรมของพระพุทธเจ้าอันนี้แหละคือกระแสแห่งธรรม ที่ถูกต้องบุคคลผลจากเสียงที่กระทบหูแล้วได้ผลจึงเรียกว่าเป็นโสตาปฏิผลโสตาโสตาคือการฟังหรือโสนโสตาปฏิผลออริบุคคลขั้นต้นคือเป็นผู้ที่ได้ผลจากการฟังเห็นไหมงการบัญญัติชื่ออะไรก็ตามพระองค์เนี่ยบัญญัติจากเหตุทั้งนั้นเลย มันจะจะเิโสดาบันสกาทาคามีอนาคามีอรลหันเนี่ยไม่ได้พูดขึ้นมาเล่นๆล,ลอยๆทุกอย่างมีเหตุมีปัจจัย